สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะครับผมมานี่บ่าวภูมิสร่อนนะครับผมเนาะ สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งนะครับผมการเก็บขอบกระเบื้องนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ นี่นะครับผมใครที่เข้ามาชม และก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเนาะบ่าวภูมิสร่อนนะครับผมเนาะคนบ้านเจ้าของเองครับผม บ้านภูมิสร่อนนะครับผมเนาะฝากกดติดตามผมเนี่ยครับผมทางช่อง YouTube นะครับท่านผู้ชมเนาะช่อง YouTube นะครับผมใครที่เข้ามาชมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม บ่าวภูมิสรอน Channel นะครับผมเนาะจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆหรือคลิป ต่อไปด้วยนะครับผมอันนี้นะครับผมก็จะเป็นการปูกระเบื้องนะครับเนาะ ประมาณขอบสี่สิบคูณสี่สิบนะครับท่านผู้ชมเนาะครับผมพี่น้องครับผม อันนี้ก็จะเป็นการเบาล่าวนำแล เบากระเมนน้ำแน่ก็มีนะครับไปพี่น้องนะครับผมลาวนี่ครับพี่น้องครับเนาะดูไทยเลยครับ เป็นการผสมผสานกันไปนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ สวัสดีครับแมวบองปนกุกลุกเนี่ยหรือจำเรียบสูรเนาะแมวบองปนกุกลุกเนี่ยบาทนานาจูลงมือกับฝากพอเด้อ เราปองปวนเด้อกันล่อซกกราวนะครับผมเนาะฝากในฟอแม่ในห้องครับผม กันล่อซกกราวนะครับแมวบองปนกุกลุกเนี่ยกันล่อซกสรอนแล้วครับผมเนาะ นี่ครับผม อันนี้ก็เจียงกีกำลังทำการผูกกระเบื้องระบาดเด้อมาบอกบงครับผมเนาะครับผม นี่นะครับผมเนาะใครที่ฟังไม่เข้าใจหรือเข้าใจไม่ไงก็ขอไปด้วยนะครับผมเนาะ นี่ครับผมหนุ่มสามภาษานะครับผมลาวไทยเขมรนะครับผมเนาะนี่ครับผม บ่าวภูมิสรอน นะครับผมภาษาลาวกันว่าบ่าวบานซ่อนนะครับพี่น้องครับผม ภาษาเขมรเขาเรียกว่ากันรอซอกกราวนะบาทเนาะ นี่นะครับผมนี่ก็ช่างก็ทำการเก็บขอบเนาะไม่พี่น้องครับผม เป็นการปูกระเบื้องนะครับผมนี่ครับผมผมเก็บขอบกระเบื้องก่อนครับท่านผู้ชมเนาะหลังจากปูเต็มมาแล้วห้องหนึ่งท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ช่างก็ทำการเก็บขอบเนาะครับผมไม่พี่น้องครับผม อันนี้ก็เก็บขอบนะครับผมเพราะว่ากระเบื้องที่สั่งมามันบ่พอครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวนี้มันก็ต้องร้อยแปด ตารางเมตรหรือ เราก็ต้องสั่งร้อยแปดกล่องด้วยต้องปูตามตารางเมตรท่านผู้ชมครับนี่ผมสั่งผิดเนาะท่านผู้ชมครับ อันนี้ผมก็สั่งมาเพิ่มแล้วท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ผมก็เก็บขอบก่อนเนาะท่านผู้ชมครับ นี่ก็รอกระเบื้องเขามาส่งอยู่ท่านผู้ชมครับซื้อจากคลังเซรามิกครับท่านผู้ชมเนาะ คลังเซรามิกครับท่านผู้ชมครับอำเภอกันทรลักษ์เราเองนะครับผมเนาะ สำหรับคนที่อยู่ในเขตอำเภอกันทรลักษ์ก็แวะไปชมไปหาได้ครับผมเนาะสินค้าราคาดีครับผม ที่คลังเซรามิกนะครับผมเนาะไม่มีก็สั่งจองได้ครับท่านผู้ชมครับ มีกระเบื้องปูพื้นครับผมเนาะทุกขนาดทุกยี่ห้อครับท่านผู้ชมครับให้ท่านได้เลือกนะครับผมเนาะ ที่คลังเซรามิกครับผมเนาะนี่ผมก็ไปเอามาจากคลังเซรามิกครับท่านผู้ชมครับที่อำเภอกันทรลักษ์ของเราเองครับท่านผู้ชมครับผม แล้วก็ฝากด้วยนะครับผมเนาะไม่พลองครับผม <coughs> นี่ครับผมหลังจากปูกระเบื้องเสร็จเนาะช่างก็ทำการเคาะเคาะเคาะเนาะเก็บขอบท่านผู้ชมครับ แล้วก็เอาฟองน้ำเนาะ ที่ ชุบน้ำพอมันหมาดท่านผู้ชมแล้วมาปาดปาดเช็ดขอบเนาะเก็บเศษปูนนะท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับผมนี่ครับผมชุบฟองน้ำจุ่มน้ำพอมันหมาดเนาะท่านผู้ชมครับ แล้วก็นำมาเช็ดขอบเนาะกระเบื้องท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผม นี่ผมแล้วก็ใช้ระดับน้ำท่านผู้ชมครับวัดดูว่าเสมอกันดีไหม พอได้ระดับระดับแล้วก็โอเคท่านผู้ชมครับนี่ครับผมอันนี้ก็ทำการเก็บขอบต่อไปท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับผมการปูกระเบื้องครับผมเนาะขอบสี่สิบคูณสี่สิบครับท่านผู้ชมครับอันนี้ผมก็จะทำ เป็นร้านค้าครับท่านผู้ชมเนาะนี่ครับผมเนาะครับผม นี่ก็เป็นร้านค้าของผมเองครับหรือร้านค้าของครอบครัวนะครับผมเนาะ ญาติพี่น้องช่วยกันทำครับผมมีพี่สาว ช่วยกันนะครับผมมีพี่สาวที่อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ส่งตังมาให้ผมผมก็จะเป็นคนจัดการดูแลครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับผมเนาะนี่ครับผมผมก็เป็นลูกคนสุดท้องเนาะครับผม บ่าวภูมิสรัน Channel นะครับผมฝากเลยครับผมใครที่เข้ามาชมนะครับผมเนาะ หลังจากที่ปูกระเบื้องเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับเนาะก็ก็ทำการยาแนวครับท่านผู้ชมครับยาแนวตามร่องกระเบื้องครับท่านผู้ชมครับเนาะนี่ครับผม เป็นการยาแนวครับผมกระเบื้องเนาะครับท่านผู้ชมครับสีขาวเราก็ใช้ยาแนวสีขาวท่านผู้ชมครับ มันจะได้เข้ากันครับท่านผู้ชมครับนี่ครับผมตอนนี้ช่างก็ทำการยาแนวครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับผมเป็นการยาแนวกระเบื้องครับท่านผู้ชมครับนี่ครับผม สำหรับใครที่เข้ามาชมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเนาะครับผมนี่ครับผมบ่าวภูมิสรอน Channel นะครับผมเนาะ นี่ครับผมจะได้มีกำลังใจครับผมทำคลิปใหม่ๆท่านผู้ชมครับเนาะนี่ครับผม นี่ครับผมเป็นการยาแนวครับท่านผู้ชมครับกระเบื้องปูพื้นครับผมขนาด สี่สิบคูณสี่สิบครับท่านผู้ชมครับเนาะ ครับผม นี่ครับผมเป็นกระเบื้อง สี่สิบคูณสี่สิบครับท่านผู้ชมครับนี่ครับผมเป็นกระเบื้องสีขาวนะผม เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าขาวแก้วมณีครับท่านผู้ชมครับหรือขาวแก้วมณีพันล้านเนาะท่านผู้ชมครับ นี่ครับผม รู้สึกว่าชื่อเป็นสิริมงคลในท่านผู้ชมครับปรีจะเอามาทำเป็นร้านค้าครับท่านผู้ชมครับเนาะนี่ครับ เป็นกระเบื้องสีขาวครับท่านผู้ชมครับ ราคาไม่แพงครับท่านผู้ชมครับแล้วแต่เกรดครับท่านผู้ชมครับที่เราเลือกเนาะ มีตั้งแต่ ราคาร้อยกว่าบาทก็มีท่านผู้ชมครับแล้วแต่เกรดแต่ราคาครับท่านผู้ชมครับแล้วที่ท่านผู้ชมจะเลือกชมเนาะเลือกใช้ว่า ท่านผู้ชมจะเอาลายแบบไหนที่เข้ากับบ้านหรือเข้ากับร้านค้าเนาะ แล้วแต่ท่านผู้ชมว่าจะเอาลายนั้นลายนี้มีทุกลายทุกสีครับท่านผู้ชมครับที่คลังเซรามิก ครับท่านผู้ชมเนาะ ที่คลังเซรามิกอำเภอกันทรลักษ์ของเรานะครับผมสำหรับคนที่อยู่ในเขตอำเภอกันทรลักษ์เนาะครับผมก็แวะ ไปชมไปหาได้ครับผมเนาะสินค้าราคาถูกครับท่านผู้ชมครับมีกระเบื้องลายเกรดลายขนาดท่านผู้ชมครับมีทั้งกระเบื้อง สามสิบ สี่สิบ หกสิบเนาะท่านผู้ชมครับมีทั้งกระเบื้องแผ่นใหญ่ก็มีท่านผู้ชมครับ มีกระเบื้องร้อยคูณร้อยก็มีท่านผู้ชมครับร้อยยี่สิบก็มีทุกขนาดท่านผู้ชมครับ แวะไปชมไปหาได้ครับผมเนาะที่คลังเซรามิกครับท่านผู้ชมครับนี่ครับผม นี่ครับผมผมก็โฆษณาให้เขาหน่อยเนาะผมก็ ไปซื้อไปหามาจากเขาครับว่าสินค้าของเขาดีจริงๆครับท่านผู้ชมครับเนาะนี่ครับผม นี่ครับผมบ่าวภูมิสำหรับกันนะครับท่านผู้ชมเนาะนี่ครับผมเป็นกระเบื้องเซรามิกครับท่านผู้ชมครับ ใครที่จะทำบ้านต่อเติมบ้านหรือจิตจะปู ผนังปูห้องน้ำปูห้องนอนก็อย่าลืมครับผมเนาะที่คลังเซรามิกครับท่านผู้ชมครับนี่ครับผม นี่ครับผมนี่ก็ช่างก็ทำการยาแนวท่านผู้ชมครับเนาะนี่ครับผมเป็น ยาแนวสีขาวท่านผู้ชมครับนี่ครับผมทำการยาแนวจะได้เก็บขอบได้ดี นี่ครับผมสำหรับคลิปนี้พอนี้ครับท่านผู้ชมครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย ฝากนะครับทุกคนเนาะบ่าวภูมิชนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน